ออกกำลังกายต่ออีกหน่อยดีกว่า เช้านี้อากาศดีมากเลย 1 2 3 4 5 อ้าว เด็กๆมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แหมคุณครูตุ๊กกำลังออกกำลังกายรอเด็กๆอยู่เลยค่ะ เพื่อที่ร่างกายของคุณครูตุ๊กจะได้แข็งแรงค่ะ เด็กๆคะเด็กๆได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ร่างกายของเด็กๆก็จะแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความพร้อมในการเรียนด้วยนะ สมองจะได้ปลอดโปร่งค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊กมีคำคล้องจองประกอบท่าทางมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจและทำท่าทางไปพร้อมๆกับคุณครูตุ๊กด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย 1 2 3 ลูกเต่าคลานมา 4 5 6 ลูกเต่าตกใจ 7 8 9 ลูกเต่าหดหัว 10 นั้นไซเดินใหม่ตะล็อกตะแลกเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆท่องตามกันทันไหมเอ่ยถ้าทำไม่ทัน เดี๋ยวเราไปท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 ลูกเต่าคลานมา 4 5 6 ลูกเต่าตกใจ 7 8 9 ลูกเต่าหดหัว 10 นั้นไซเดินใหม่ตะล็อกตะแลก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากคำคล้องจองเมื่อสักครู่นี้ที่เด็กๆท่องกันไปสนุกใช่ไหมล่ะ ค่ะ ในคำคล้องจองเขากล่าวถึงอะไรคะ อะไรนะคะ ลูกเต่าเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วลูกเต่าเนี่ยเขากำลังทำอะไรคะ อะไรนะคะ นับเลขใช่แล้วค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าลูกเต่าเนี่ยเขานับเลขอะไร อะไรนะ น้องกอเลียบอกว่านับเลข6เก่งมากๆเลยค่ะ มีเลขอะไรอีกคะ น้องสิงโตบอกว่าเลข3เยี่ยมไปเลยค่ะ มีอีกไหมคะ น้องแปมปัดบอกว่าเลข7เลข8แล้วก็เลข9สุดยอดไปเลย มีอีกไหมคะลูก อะไรนะคะ น้องอันนาบอกว่า ลูกเต่านับเลข1ถึงเลข10เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กิจกรรมคณิตศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับค่ะ เด็กๆค่ะแต่เด็กๆจะต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียน พร้อมกันหรือยังคะ แน่อยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ แล้วเราไปดูกันเลย
เด็กๆคะเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เครื่องหมายมากกว่านะคะ จะมีลักษณะปลายแหลมชี้ไปทางขวามือ จะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ จะมีลักษณะปลายแหลมชี้ไปทางซ้ายมือ จะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนน้อยกว่าค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายเท่ากับจะมีลักษณะ ขีดเส้นตรงข้างบนกับขีดเส้นตรงข้างล่างนะคะ จะใช้เปรียบเทียบสิ่งที่มีจำนวนเท่ากันค่ะ เด็กๆรู้จักเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับกันไปแล้วนะคะ คุณครูตุ๊กจะมีวิธีสังเกตให้ค่ะ เด็กๆแทนเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าเป็นปากจระเข้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ปากจระเข้หันไปทางไหน สิ่งนั้นก็จะมีจำนวนที่มากกว่าเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คุณครูตุ๊กมีแมวกี่ตัวคะเด็กๆ ช่วยนับหน่อยค่ะ 1 2 3 คุณครูตุ๊กมีแมว 3 ตัว เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าฝั่งนี้คุณครูตุ๊กจะมีแมวกี่ตัว เด็กๆช่วยคุณครูตุ๊กนับด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 คุณครูตุ๊กมีแมว 5 ตัวค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่าจระเข้ของเราเนี่ยจะเลือกกินแมวฝั่งไหน เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เย้ จระเข้ของเราเลือกกินแมว 5 ตัวค่ะ เพราะแมว 5 ตัวมีจำนวนมากกว่าแมว 3 ตัวนั่นเอง เราจะอ่านได้ว่า 3 น้อยกว่า 5 ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คุณครูตุ๊กมีเป็ด 6 ตัว เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้คุณครูตุ๊กมีเป็ด 4 ตัวค่ะ เด็กๆคิดว่าจระเข้ของเราเนี่ยจะเลือกกินเป็ดฝั่งไหนคะ เย้ จระเข้ของเราเลือกกินเป็ด6ตัวค่ะ เพราะว่าเป็ด6ตัวมีจำนวนมากกว่าเป็ด4ตัวนั่นเองค่ะ เราจะอ่านได้ว่า 6 มากกว่า 4 ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คุณครูตุ๊กมีกระต่าย2ตัว มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้คุณครูตุ๊กก็มีกระต่ายอีก2ตัว เด็กๆคิดว่าจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่ากระต่ายมีจำนวนเท่ากันนั่นเองค่ะ เราจะอ่านได้ว่า 2 เท่ากับ 2 ค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับกันไปแล้วนะคะ คุณครูตุ๊กก็เลยอยากจะทราบว่าเด็กๆเข้าใจในบทเรียนกันหรือเปล่า ก็เลยมีเกมสนุกๆค่ะ มาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าเกม เธอมากฉันน้อย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
คุณครูตุ๊กจะให้เด็กๆเลือกเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ มาใส่ในวงกลมให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆขาเด็กๆดูกบทั้งสองฝั่งสิคะ สังเกตดีๆนะ เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ มีใครรู้บ้างเอ่ย อะไรนะคะน้องโตโต้ ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูดีๆนะ นกฮูกทั้งสองฝั่ง มีจำนวนเป็นยังไงเอ่ย เด็กๆคิดว่าเราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีนะ ใครบอกได้บ้างเอ่ย อะไรนะคะน้องตันหยง น้องตันหยงตอบมาแล้วค่ะว่าใส่เครื่องหมายเท่ากับ เยี่ยมไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะใส่เครื่องหมายอะไร นี่ หมีทั้งสองฝั่งเป็นยังไงเลยเด็กๆ สังเกตดีๆนะ รู้หรือยังเอ่ยว่าเราจะใส่เครื่องหมายอะไร อะไรนะคะ โอ้โห ตอบเสียงดังกันทุกคนเลยว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าสุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คุณครูตุ๊กตบมือให้เด็กๆทุกคนเลย เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจการใส่เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนสุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนรู้มากๆเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
คุณครูตุ๊กมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย 3 เด็กๆเปิดไปที่หน้า 14 เลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะ เห็นแม่ค้าขายผักกาดใช่ไหมคะ เห็นอะไรอีกคะ พ่อค้าขายฟักทอง ค่ะ คุณครูตุ๊กจะให้เด็กๆนับจำนวนผักและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในตะกร้า แล้วเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในวงกลมให้ถูกต้อง ส่วนข้อถัดไปนะคะ เด็กๆฝึกนับจำนวน เติมตัวเลขและเขียนเครื่องหมายได้เลยค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ยังสามารถฝึกการใส่เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับเพิ่มเติมกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เพื่อความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ